โอ้เก่งจังเลย ขอบคุณค่ะ
นู่นเอาขนมเลยดิขนมไม่เอา
พี่ไหวเหรอ
ไหว
จริงอะ พี่ไหวเปล่านี่โอ้โหโอ้โห
ถือไปเลย
โยเลยนะ หนัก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  นี่
ไหวไหวไหว อะไรบ้าง
ขอบคุณมากนะคะ
มีส้มไหม
อะไร
ขวดละสิบบาทจ้า ขวดค่ะ
ของขวดครับ
ไปหยิบให้พี่เขาสิ
ยายยายหยิบเลย
หยิบอ่ะหยิบดิ
หยิบไอ้ข้อมือหนูติดมาไม่ได้นะ
หยิบแล้วก็ติดข้อมือหยิบหยิบหยิบ
ให้ยายเลี้ยงสักครึ่งวันดิลูก
อีกคนหนึ่งเอาอีกคนหนึ่งเอาตังค์
รักจังเลย
เอาตังค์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 ให้
น่ารักจังเลย
พอยังพอยังเนี่ย
ยังไม่สามขวบเลย
อะไรของหนู
สองขวบกว่าๆสองขวบสิบเอ็ดเดือน
สองขวบสิบเอ็ดเดือนไอ้หอมห้าขวบ
<laughs>
ตัวป้าอยู่นู่น